อ้าว สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเคลียร์ quest อันนี้กันนะ เดี๋ยวผมกด map ให้ดูก่อน นี่มันคือ quest นี้นะ Blind to the world นี่เป็นไง สำเนียง โชว์เซียนซะด้วย ทุกคนไม่ต้องกลัวนะ มาให้เราโดดลงไปอยู่แล้วนะ พร้อมยัง ทุกคนเฮ้ย แล้วมันก็สอนให้เราดำน้ำทุกคน โดยการกด alternate นะ ปุ้ม แล้วเราก็บินไปตาม บินว่ะ แล้วก็ว่ายไปตามอันนี้นะ เควสทุกคน ปุ๊บ แล้วเรากด F มันก็จะขึ้นทั้งหมด3ทางนะ แล้วก็ไปเลยทุกคน ปุ้ม แล้วก็กด F ตรงนี้ มันก็จะดึงคันโยกขึ้น กดเลย เปิดแล้วก็เหลืออีกอันนึงทุกคน เก็บกล่องกันทุกคน เฮ้ย ออกซิเจนแดงแล้วอ่ะดิ แล้วกด ปึ๊บ โอเค ทีนี้มันก็จะเปิดครบ3อันทุกคน มันคือการเปิดท่อระบายน้ำนั่นเอง ไง ตื่นเต้นปะทุกคน เนี่ย เหมือนกดส้วมทุกคนกดส้วมอ่ะ พอทีนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหม คุยสักหน่อย แล้วก็ฟังมันบ่นไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็โดดลงไปเลยทุกคน ตามไป ตุ้ม อีจุ่มโคลน นั่งได้ไหม โอ้โห ขึ้นก่อน โอ้โห สกปรกมาก แล้วเราก็คุยอีกรอบหนึ่ง
Yes, sir.
ฟังมันบ่น
Ordinary people would be able to, but
จุ้งหยงจุ้งหยงจุ้งหยง อะไรก็ว่าไป โอเค แล้วก็เหยียบตรงนี้ พอเหยียบปุ๊บก็มีลมตดทุกคน ลมตดก็ผ่านมา ผ่านมา ฟูฟู เรียบร้อย แล้วมันก็จะขึ้นขาวๆตรงนี้ใช่ไหมทุกคน ทุกคนก็เหยียบตามผมก็ได้นะ เรียบร้อย อะไรของมันไม่รู้ โอเค ทีนี้ประตูลับก็เปิดทุกคน
Uncle Tian, a door opened over there.
เราก็ไปเลย
Music before entering.
ไปเลย
Perhaps to alert the lunar goddess of our arrival?
ลุยทุกคนลุย อุ้ย ไม่ต้องห่วงทุกคนถ้ามันจะมืดอ่ะ เพราะว่าเควสมันชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะ อุ้ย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  อะไรอ่ะ อะไรหล่นมาวะ ไปทุกคน เฮ้ย กูแตกเอาใหม่ทุกคนก็เดินลงมาเรื่อยๆแหละเดินลงมา <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ก็เดินลงไปเรื่อยๆเดินลงไปเรื่อยๆนะ อย่าไปกลัว ถ้าทุกคนไม่อยาก
Glow with kindness.
โดนไฟยิงอ่ะตีผ้าก่อนนะทุก คน
Must save.
ตีไป ตีผ้าไปก่อนตีผ้าไป แต่มันไม่ตายหรอกโดนผ้าไปมันก็ไม่ตายหรอกใช่ไหม ทีนี้ทุกคนเห็นตรงนั้นไหม นั่นอะ quest อะเห็นปะ ใช่แต่เราจะไม่ได้ไปทางนี้นะทุกคนเรามาเก็บกล่องตรงนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้ ทางที่มีต้นไม้สีฟ้าๆนี่โอเคเก็บกล่องนะทุกคน ปุ้มปุ้ม เราไปคุยกับไอ้ตรงนี้ก่อน วายอย่าพึ่ง เนี่ยสำรวจก่อน โอ้นู่นนู่นนู่นมาให้เราไปตรงนู้นเห็นเปล่า มีกล่องด้วยเห็นไหม โอเคทีนี้เราก็เดินไป ทางนี้ทุกคน เอามืดละมืดละ ตาบอดละ เราไม่ต้องสนใจทุกคนเราตามสมุดไปอย่าลืมกด alternate ทุกคนนี่ดำน้ำ เราก็ตามแสงสีฟ้าๆนี่ไปทุกคน อุ้ยเจอกล่องแล้วกด alternate ดำนะทุกคนกด F แล้วก็ไปกันต่อทุกคนอย่าไปกลัวนะใครกลัวความมืดกรี๊ดนะไม่เอานะฮึบไว้เราว่ายไปก่อน ว่ายไปเรื่อยๆนะหันเมาส์นี่เนี่ยตามนี้ไปก็ได้ เอาเมาส์จุ่มจุ่มตาม marker มันไป นี่ไงข้างหลังมีกล่องไหม ดูสิ มีนะทุกคนอย่าลืมนะเกือบนะเมื่อกี้ เก็บก่อน อุ้ม วายถล่มอย่าพึ่ง โอเค รู้เรื่อง รู้เรื่อง ทำไมตกใจนะเราไม่ต้องตกใจทุกคนเราก็ไปเรื่อยๆทุกคนทางเดิมตามสีฟ้าๆไป ก็ลงแล้วก็อ้อมนี้เก็บปิ้งหันดูรอบๆก่อนทุกคน มีกล่องไหมโอเคถ้ามีแล้วก็เนี่ย เก็บ แต่เราไม่ต้องกลัวนะทุกคนว่าเอ้ยออกซิเจนเราจะหมดหรือเปล่าแล้วเราจะตายหรือเปล่าเห็นไหมทุกคน ไม่ต้องกลัวเลย ปุ๊บเห็นไหม นี่กดปุ้มเรียบร้อยตายครับผมไม่ต้องกลัว ตายอยู่แล้วครับ ถ้าออกซิเจนหมดก็ตายครับแค่นั้นเลย เอาใหม่ไม่มีอะไรทุกคน อย่าตื่นเต้นไป คือไปรอบแรกเราเก็บกล่องไงทุกคน เราจะตายเป็นเรื่องปกตินะ โอเค เราว่ายตาม สี นี้ไปสีฟ้าไป เผื่อบางคนตายแล้วแบบพี่จะไปทางไหนครับผมไม่รู้เรื่องเนี่ยผมตายให้ดูไง อย่างเซียนเลย ผมก็ตายให้ดูว่านี่ ถึงมันจะไม่มี mark ตามจุดเหมือนเดิมแล้วแต่มันก็ไปได้นะทุกคนนี่ แล้วก็เลี้ยวขวานี้ แล้วก็ลง ตามสีฟ้าแหละทุกคนเนี่ยตามสีฟ้าไปไม่ต้อง กลัว ไปเลย ไปเลยทุกคน นี่แล้วเราก็เจอนี้แล้ว เราก็หงายขึ้นนะทุกคนโอ้แสงสว่าง ปุ่มขึ้นมาแล้ว โอเค ทุกคนแล้วพอเราโผล่มาตรงนี้ใช่ไหม คุยสักหน่อยอะเราเข้าไปคุยก่อนปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
All those years of training.
คุยไปฟังมันบ่น
Those corpses are 3 years old. Years ago, she
เกมน่าจะมีคูณ5คูณ10ให้นะ แม่งให้ไม่แค่คูณ3คุยกันเยอะเหลือเกิน แม่งคูณ
Let's split up and investigate how to open this door.
3ยังช้า แล้วเรา ก็เดิน นี่นะทุกคนขึ้นบันไดนะ
By the way,
แล้วเราก็จะเจอแท่น
have you encountered a flower at the lake bottom?
วา ร์ปว้าว
Touch it and you'll go blind,
เราก็จะเจอกล่อง
but your hearing becomes sharper.
ว้าว นี่ทุกคนเราก็จะเจอแท่นนี้ด้วย
Not certain,
นี่
but it resembles the moonlit flower described in the scrolls.
แท่นวาร์ปอยู่นี้กล่องอยู่นี้นี่ มันคือที่ที่เรา
According to the scrolls,
เนี่ย จำได้ป่ะ ตอนแรกอะ
they should be extinct.
มันคือที่ไอตอนแรก นะ
Why would they be here? Best to be careful.
แล้วเราก็กดตรงนี้ ปุ๊บ Active แล้วมันก็จะสั่นขวาซ้าย ขวา ซ้าย นี่ยิงตามผมนี่ทำตามทุกคน ยิงอันนี้ก่อน ตูม แล้วก็อันนี้ตูม แล้วก็อันนี้ ตูม แล้วก็อันนี้ ตูม โอเค ไหม
Hey, look! The door's opened.
นี่ไงโอเพ่นแล้ว
Don't want.
ไม่รู้ว่ามีอะไรเดี๋ยวฉันจะเปิดมันเองฉันจะเปิดมันก่อนนี่มาแล้วไง ส่งพระเอก ส่งนางเอกไปละ สำรวจแมปนะเก็บนะทุกคนมีอะไรเก็บได้เก็บนะอย่าลืมนะ โอเคแล้วเราก็เปิดประตู ฮึดออกแรง นี่ไง มาแล้ว Let's go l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 et's go
Uncle Tian, is this
This is Li Zhenzhen, the lunar goddess. It's too late. She's been dead for 3 years.
3 years?
It seems during that battle 3 years ago.
Then what about the letter you received?
เราก็ฟัง มันบ่น
Here goes for some impersonating or something. I can fetch you that case on the table.
<coughs> ฟังมันบ่นไป ปึ๊บ นี่เราอย่าลืมหยิบนี้ข้างหลังทุกคนหยิบกล่อง คุยปึ๊บ
Huh.
กล่องเอเธอร์กันด้วย โอ้โหเห็นกล่องไม่ได้
Final letter is filled with graceful handwriting.
อิ่ม
Quite different from the one Uncle Tian received.
โอเค เราก็กลับไปคุย ต่อเนาะ นี่กลับไปคุยต่อ ปึ๊บ เราก็ให้นี่เขา กล่องข้าวน้อยค่าแม่ ไปเลย
Here, Uncle Tian.
Luna Goddess นี่ เนี่ย มันให้เราหาของให้มันนะ โดยที่ของเนี่ยเราก็ต้องไปสำรวจเนอะตรงไหนนะหรอตามผมมาทุกคนตามผมมาทางไหนวะ นี่ เดินลงไป ปึ๊บ วนมาทางนี้ ตามผมมาทุกคนตามทันหรือเปล่าไม่ทันก็กองกลับไปดูเนอะ เราก็เจอกล่อง นี่นี่นี่ นี่มันคือนี่ดอกนี่ Moonlit Flower ไปทุกคน อย่าลืมกล่องนี้นะ กล่องเท่าบ้านเลยทุกคน ตูม โอเคแล้วก็เดินกลับขึ้นไปนะครับทุกคนเดินกลับขึ้นไป ปึ๊บ ปีนเลยตรงนี้ปีนเลย ปึ๊บ โอเค นี่เอาไป จบเรียบร้อย อย่างเฟี้ยวเงาะมะเงาะแมว โอเคจบแล้วครับทุกคนแล้วมันจะมีกล่องข้างล่างนั่นก็ไปสำรวจกันเองเด้อแล้วก็คลิปนี้ถ้าสมมติว่าทุกคนชอบหรือว่ามีประโยชน์ยังไงกับทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับบ๊ายบาย ฟู